มว่าก่อนๆเลยแต่เล็กมันเราไปรอยโลถึงพอใจปุ๋ยนี่ปีอันได้ สิบสิบรายมันทวีขึ้นมากแล้วว่าวันนั้นทวีที่เราใช้ปุ๋ยนี่กับใช้ปุ๋ยอื่นนี่ถ้าได้ส่งมาจำหน่ายนี่ผมมาไว้เลย
เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะ แล้วก็อาชีพทำนาเนี่ยก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้หลักให้ประเทศ แต่การทำนาเนี่ยก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นตัวการที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ เพราะลักษณะของการทำนาลุ่มที่มีน้ำท่วมขัง ก็มาได้แนวคิดจากงานวิจัยที่ทำอยู่เกี่ยวกับพวกแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะคะ ว่าแบคทีเรียพวกนี้สามารถที่จะเจริญได้หลากหลายสภาวะนะคะ ทั้งมีอากาศไม่มีอากาศ ดังนั้นการเกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยเกิดจากการที่มีการปล่อยแก๊สมีเทนนะคะ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แต่สาเหตุหลักก็จะเป็นแก๊สมีเทน อันนี้จึงเป็นแนวคิดที่มาว่าจะใช้แบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะคะ มา เป็นปุ๋ยชีวภาพ เพราะว่าแบคทีเรียสังเคราะห์แสงเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นปุ๋ยชีวภาพอยู่แล้วที่สามารถตรึงแก๊สไนโตรเจนจากบรรยากาศได้นะคะ และการใช้เป็นปุ๋ยชีวภาพในนาข้าวก็จะไป กดการเจริญของพวกที่สร้างแก๊สมีเทน ก็จะทำให้ลดภาวะโลกร้อนได้นะคะ อย่างเช่นการทดลองกับนาข้าวดินเค็มที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาก็พบว่าสามารถลดแก๊สมีเทนได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการที่ปล่อยออกสู่บรรยากาศ และสำหรับนาข้าวอินทรีย์ที่อำเภอแม่ริมเนี่ยก็เพิ่มผลผลิตเทียบกับการที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ย แต่นาข้าวดินเค็มเนี่ยเพิ่มผลผลิตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเกษตรกรมีการใช้ปุ๋ยมาก่อนหน้านั้นนะคะ
จุดเด่นของปุ๋ยชีวภาพแบคทีเรียสังเคราะห์แสง ถือได้ว่าเป็นปุ๋ยชีวภาพที่มีประสิทธิภาพในการส่งเสริมการเจริญของพืชผลทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังได้ผลผลิตรวดเร็วขึ้น เมื่อเทียบกับการใช้ปุ๋ยประเภทอื่น นอกจากนี้ยังช่วยลดการเกิดแก๊สมีเทนและคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย และที่สำคัญ ต้นทุนการผลิตต่ำ และต้นทุนการใช้ต่ำ เมื่อเทียบกับผลผลิตที่ได้เพิ่มขึ้น นับเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกร